Light for Night สวัสดีครับ ขณะนี้ทุกคนกำลังอยู่กับเกม Arena Breakout และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำคอนเทนต์สุดหรูกันครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เอาละทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ ก็ตามที่ต้นคลิปที่ผมบอกเอาไว้คอนเทนต์สุดหรูก็คือตามภาพเลยครับผม นี่เลย ผมจัดแบบของใหม่มาเลยนะ ซื้อใหม่มาแล้วก็ซื้อแบบของที่แพงที่สุดใส่มาเลยนะผม มานั่งหมวกเสื้อเกราะหูฟัง แล้วก็ปืนนะผมสั่งประกอบใหม่เลยนะทุกคน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ดี พี อ่า แล้วก็กระสุนที่อยู่ในนี้จะเป็นกระสุนสีส้มนะผม เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะ อ่า ปลดกระสุนออกปุ๊บ นี่นะทุกคน จะเป็นกระสุนแบบนี้เลยนะทุกคนที่อยู่ในแมกกาซีน อ่า เลเวลการเจาะเกราะคือระดับเลเวลห้าทุกคน อ่า ความเสียหายพื้นฐาน สี่สิบสอง อ่า โอเค ตามนี้เลยทุกคน คือกระสุนนี้ค่อนข้างจะแพง คือจัดไปเลยนะผม จัดเต็ม ใครยิงผมตกได้ก็ยิ้มเลยครับผม มาดูกันว่าผมจะไปเก็บเขาหรือว่าจะไปเป็นซานต้าแจกของนะทุกคน ใครยิงผมได้ก็โชคดีไปครับผม โดยมูลค่าโดยรวมแล้วเกือบหกแสนนะทุกคน ทั้งชุดเลยนะ มีทั้งกระเป๋าด้วย แล้วก็สายโยงบ่า อันนี้ กระเป๋าก็ใบใหญ่สุดเลย ตามภาพ โอเค ของที่ผมจะไปก็จะมีแค่นี้ อ่า โอเค มา เสียเวลามากแล้วผม ลุยกันเลยดีกว่า ด่านที่ผมจะเล่นก็คือ แมปแรกครับผม อ่า ตรงนี้เลยครับผม พื้นที่ไร่ ไปครับผม โอเค ไปดูกันครับ จัดเต็มชุดใหญ่ มาดูกันว่าจัดเต็มนี่จะรอดจากสมรภูมิอันนี้ได้หรือเปล่า มาโอเค มีทีม โอ้โห ทีมไทยไปด้วย โอเค แต่ชื่อนี้อ่านไม่ได้นะคนดูเอาเองนะ โอเค พร้อมทุกคน ผมมาร์คเส้นทางออกไว้ก่อนนะ เอาเส้นทางสองก็ได้ ไปเรา
Follow me.
เกาะหนาไหมผม แป๊บเดียวเหนื่อย ผมได้ยินเสียงคนทุกคน เสียงบอท โหติดแล้วเนี่ยติดหิน ไม่ชินกันเลยนะกับหน้ากากเนี่ยใส่หน้ากากแล้ววิสัยทัศน์มันแคบลงทุกคน ไปเราไป regroup กับเพื่อนดีกว่า อือหือมันหนักเกินไปทุกคน ผมนี่เสียงปืนทุกคน อืมนี่คือข้อเสียนะ คือแบบว่าแบกของหนักเกินนะผมจัดชุดเต็มมาเกาะหนา คนปะ ใช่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 คนคนคน แต่น่าจะเป็นบอทนะ อือหือโดดไม่ไปกันเลยทีเดียว โอเคผมลุยก่อนเองผมเกาะนะ เฮ้ยประตู เฮ้ยกระสุนหมดชิบหายแล้ว ดีเพื่อนดีทำดี บาดเจ็บทุกคน หลบก่อนหลบก่อนพันแผล ชิบหายละ เดี๋ยวก่อน หลบมุมทำการผ่าตัดก่อนทุกคน แขนได้รับบาดเจ็บนะทุกคน เฮ้ย มีคนยิงคนยิงทุกคน
Need backup.
Understood.
Attack!
นี่มีคนรู้ไปแล้วนะบอกพยาบาล ดูดิในตัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมีอาหาร
Enemy detected. Need backup.
ไงดีตรงนี้มันจุดเดือดมากเลยทุกคน เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ ตูล็อก
Enemy detected.
เอ เค ทุกคน ของแต่ง เอส เค เอส ตู้เย็นเปิดได้ไหม มีอะไรบ้างเนี่ยตู้เย็นเนี่ย มองไม่ค่อยถนัดเลย อืม คนมองมาจากข้างนอก มันจะมืดนะ แต่ข้างในออกมองออกไปชัด น้ำมัน เฮ้ย ยินเสียงปืนทุกคน ยังไงพี่น้อง ยังไงกัน อุ้ย มีอะไรบ้าง ของแต่งครับผม เก็บไปก่อนทุกคน ไม่ฟาร์มไม่ได้เหรอ โอ้ ลองกระสุนลูกซอง
Understood.
Follow me. Follow me.
อืมกระสุน เก็บไปก่อนนะผมเผื่อได้ใช้ อืมเกาะหนามันข้อเสียผมตามเพื่อนไม่ทัน เพราะเราหนักแล้วมันเหนื่อยไวครับผม เฮ้ย เสียงปืน รอด้วยเพื่อนโอ้โหยิงกันแล้ว ไปตามเขาไปทุกคน นี่เสียงมีคนเหมือนมีคนตามมาทุกคน
Surprise, motherfucker.
อืม จุกจุกเน้นจุกจุก อืมกดผิดจะเอากระสุน เพื่อนเราโดนนะต้องไปครับผมเหมือนเขายิงกันอยู่ ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่บนนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวลอง reload กระสุนก่อน แล้วก็เอากระสุนใส่เพิ่มเข้าไป reload อย่างนานทุกคน เอ้ยเติมกระสุนอย่างนานนะพูดผิด อ่ะ ได้ละ ไงเพื่อนจะขึ้นไปดูข้างบนไหม อืม ไม่มีอะไรแล้ว ไป จะอยู่ทำไมอะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย นะ มีของมีค่าอะไรเหลือไหม อู้มี เอ เค โอเค พยาบาลที่ต้องการทุกคน โอ้ทุกคน แน่นว่ะ แน่นหมดเลย เอ่อ เอาอะไรทิ้งดี โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ เรามาทั้งที เอาให้คุ้มทุกคน แต่เพื่อนไปแล้วนะ โอเคไปเท่าที่ได้ทุกคน โอ้โหวิ่งไม่ออกทุกคน ผมว่าต้องทิ้งอ่ะ ไม่งั้นตายแน่ งั้นผมทิ้งอันนี้แล้วกัน เอ เค กระบอกนี้แล้วกัน ไป จะดูก่อนนะเพื่อนเขาไปทางนู้นกัน โอเค ผมได้ยินเสียงเท้าคนทุกคน นะ บูทอาหารบูทอะไรสักหน่อยน้ำหน่อย ผมได้ยินเสียงคนทุกคน ผมว่าผมโดนว่ะ น้องบอท ถ้าบอทอย่าไปสนใจมันครับผม ไปเลย โอ้เหนื่อย โอ้ข้อเสียเลยทุกคนเกาะหนาจริงครับผมแต่เหนื่อยไวมาก ของมันหนักไงทุกคน อืมเพื่อนๆนี่น่าจะถอนกำลังไปกันหมดแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคนผมจะโดนดักไหมเนี่ย เออ มีอะไรปะเนี่ยดูก่อนมีใครตามมาไหม โอเคทุกคน อ่าเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กัน ส่วนมากจะเป็นเพื่อนมากกว่านะที่ยิงได้นะ ส่วนมากจะยิงผมจะยิงบอทช่วงแรก ถ้าที่สังเกต ตอนที่อยู่ตรงโรงแรมนะทุกคน อ่า อ่ะอันนี้คนเหรอ คนหรือบอทเนี่ย อ๋อโอเคเป็นคนนะทุกคนนี่นี่นี่ที่ผม ยิงจากระยะไกล โอเคอันนี้เป็นบอท สังหารทหารรับจ้าง แล้วก็สังหารบอท อืม เกมนี้ดีนะทุกคนเขาบอกหมดเลยว่าว่าเราทำอะไรบ้างนะ เซิร์ฟตู้เซฟ แล้วก็ถอนกำลังตรงนี้ โอเคสรุปแล้วผมไม่ได้เป็นซันต้านะทุกคน ก็คือใช้งบไปเกือบหกแสนนะ อ่า ถามว่ามันไอ้นี่ไหมทุกคนมันถึกไหมมันถึกนะทุกคน แต่ว่า ข้อเสียคือ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักจะหนักมากเลยวิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วทุกคน โอเคทุกคน ตามที่ผมพูดไปต้นคลิปนะก็ตามนี้เลยนะคอนเทนต์หรูก็คือจัดเกียร์เต็มจัดชุดอาวุธปืนกระทรงกระสุนนะจัดเต็มกระโปรงกระเป๋าคือกะไปนี่ถ้าตกนี่คือศัตรูยิ้มเลยนะผม แต่ก็โอเคไปกับเพื่อนส่วนมากเพื่อนก็แบกมากกว่ารอบนี้ ผมก็ยิงเป็นเล็กๆน้อยๆนะผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ก็ ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมที่ดูจนจบคลิปนะครับแล้วเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ